สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ ก็ตามที่ผมเขียนบอกว่าค่าครูแล้วแต่ศรัทธาส่งลายมือมาทั้งสองฝ่ามือและเขียนคำถาม รวมถึงบอกอายุนะครับ ท่านนี้ก็เขียนมานะครับ เขาก็ถามว่าหนูจะได้เงินค่านายหน้าจากการขายที่ดินเดือนไหนคะ 2. สิ้นปีจะมีการโยกย้ายที่อยู่ไหมคะ 3. จะมีบ้านเป็นของตัวเองปีไหนคะ และก็ต้องระวังอะไรไหม ผมก็ยังนะครับถามอายุของเขานะครับอายุของเขาย่าง 44 ย่าง 45 ในช่วงที่ผมบันทึกเสียงเนี่ยผมก็เปิดไพ่24ด้วย ก็ได้ไพ่2ดาบ คิงดาบ คิงถ้วย 9ไม้เท้า Chariot แล้วผมก็นะครับรู้อายุของเขา ผมก็เลยประเมินอายุของเขานะก็ในหลักของลายมือเนี่ยเขาส่งมา ผมจะให้เห็นลายมือเขานะครับลายมือของเขาแตกรุนแรงมากเลยนะครับแตกรุนแรงมากดูนะครับ เส้นชีวิตแทบมองไม่เห็นเลยอ่ะผมก็จะรู้แล้ว คนเราเนี่ยลายมือเนี่ยมันบอกไปถึงชีวิตต้นตระกูลบรรพบุรุษ คุณพ่อคุณแม่ได้เลยดูสิ เส้นชีวิตของเขาเนี่ยดูสิข้างซ้ายนะครับตระกูลทางคุณแม่ ผมมาดูข้างขวา ข้างขวานี่จะตระกูลทางคุณพ่อ ตระกูลทางคุณพ่อเนี่ยนะครับก็มีเส้นพิเศษอีกหัวใจนะครับซ้อน2เส้น เพราะฉะนั้นผมรู้แล้วลายมือนี้นะครับลายมือนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อเสียก็คือมันคือเส้นชีวิตรุนแรงข้างซ้ายเนี่ยนะครับผมก็จะรู้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดพร้อมกับไฟล์เสียงที่ผมทำนายเขาไว้นะครับ เพราะตอนนี้ผมก็รู้ข้อมูลเนี่ยก็รู้ว่าเขาอายุ 44 ย่าง 45 และเห็นลายมือเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์เสียงที่ผมทำนายเขาให้ฟังนะครับ ครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ 1. หนูจะได้ค่านายหน้าจากการขายที่ดินเดือนไหน 2. สิ้นปีจะมีการโยกย้ายที่อยู่ไหมคะ 3. จะมีบ้านเป็นของตัวเองปีไหน 4. ต้องระวังอะไรไหมคะ มาดูนะครับ ตอนนี้ผมจะต้องถามก่อนว่าอายุเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะตอบคำถามประเมินจากเส้นลายมือได้นะครับ มาดูซิว่าลายมือที่ส่งมาเป็นยังไง ลายมือโอ้เส้นชีวิตแทบมองไม่เห็นเลยเนาะนะครับ เส้นชีวิตถ้ามองไม่เห็นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงหักเห รักอิสระนะครับผมกำลังดูมือข้างซ้ายคือเส้นชีวิตมันแตกแล้วมันซ้อน2ซ้อน3พวกนี้มันต้องระวังปัญหาภายในบ้านก็คืออย่างที่บอกว่าจะมีบ้านเป็นของตัวเองไหมก็คือเส้นชีวิตเนี่ยมันคือหลักบ้าน นะครับเส้นชีวิตแตกมันเล่ร่อนพเนจรตลอดนะครับเพราะฉะนั้นชะตาชีวิตเราก็ มีความเก็บกดเรื่องบ้านเพราะผมดูแล้วจากลายมือข้างซ้ายตระกูลทางคุณแม่เป็นเส้นแตกถ้าเป็นอย่างนี้พี่น้องทางคุณแม่จะมีปัญหาจะไม่ค่อยรักกันตัวเราเองก็ต้องไกลจากทางบ้านเส้นหัวใจเราย้อยลงนะครับเส้นหัวใจย้อยลงแต่เรามีกากบาทกลางฝ่ามือด้วย ข้างซ้ายแม่บ้านแม่ศรีเรือน เส้นหัวใจย้อยลงเนี่ยมันก็คือความรักความสันโดษ นะครับดวงเราจะมีปัญหาตั้งแต่เด็กเลี้ยงยากเกือบตายเล่ร่อนพเนจรไปอยู่กับคนอื่นอยู่ตลอดดวงนี้มันอยู่กับพ่อแม่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูข้างขวาสิ โอ้ข้างขวาก็เส้นแตกรุนแรงนะครับแต่ข้างซ้ายแตกรุนแรงกว่า นะครับเพราะฉะนั้นดวงนี้ตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่กระเด็นแต่เราอาจจะต้องอยู่กับพี่น้องทางคุณแม่เพราะกากบาทกลางฝ่ามือมาอยู่ข้างซ้ายเรียกว่าสัมผัสที่6ลางสังหรณ์ sixth sense ดวงนี้เป็นดวงเสียสละผมเรียกว่าดวงเสียสละอย่างเดียวนะครับหาเงินไม่ได้ก็ต้องเสียสละเพราะว่าตำแหน่งครอบครัวเสียหายคือตำแหน่งคุณแม่เลยติดลบเลยแต่เรามีกากบาทกลางฝ่ามือ ไอ้กากบาทกลางฝ่ามือก็คือกตัญญูปรงชะตาชีวิตมันจึงแปลความหมายว่าเสียสละนะครับสิ่งที่ต้องระวังจะมีการมีบ้านเป็นของตัวเองไหมสิ้นปีนี้จะมีการโยกย้ายไหมมีโยกย้ายตลอดชีวิตเราจำไว้เลยนะ มันโยกย้ายตลอดนะครับหนูจะได้เงินค่านายหน้าจากการขายที่ดินเดือนไหนอ่ะผมจะเปิดไพ่แล้วนะครับเพราะดวงนี้มันมีดีคือกากบาทกลางฝ่ามือมันมีผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มครองดวงชะตาชีวิตแต่ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่แต่ต้องเอาความขยันเข้าไปแลกมาอ่ะเดี๋ยวขอดูซิ ไพ่ได้ไพ่อะไร หนึ่งนะครับได้ไพ่สองดาบอัตตาหิอัตโนนาโถตนละตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใบที่สองครับได้ไพ่คิงดาบแกร่งเข้มแข็งอุตสาหะใบที่สามครับได้ไพ่ราชาถ้วย King of Cup มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาก็คือเราเนี่ย ก็เหมือนลายมือมันมีกากบาทกลางฝ่ามือมันทำบาปไม่ขึ้นกรรมทันตาเห็นทำได้อย่างเดียวคือความดีนะครับไพ่ก็มีคิงดาบมีราชาถ้วยอันนี้ก็คือผู้ใหญ่ให้ความเมตตาใบที่สี่ก้าวไม้เท้าหักเหอยู่ตลอดอาชีพเปลี่ยนแปลงตลอดใบที่ห้า Chariot ถึกอึดอดทนเข้มแข็ง ดวงนี้ข้อที่ดีก็อย่างที่อาจารย์บอกกากบาทกลางฝ่ามือนะครับหนูจะได้เงินค่านายหน้าจากการค้าขายที่ดินเดือนไหน นับอีก3 เดือนประมาณปีใหม่ไปแล้วนะครับ 3 เดือนเราจะนับเดือนพฤศจิกาธันวามกรา ก็คือประมาณหลังปีใหม่เพราะได้ไพ่ราชาถ้วยในช่วงนั้นก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เล่ร่อน ดวงยิ่งอายุเยอะเนี่ยจะยิ่งได้บ้านเพราะดวงนี้มันเก็บกดเรื่องบ้านเดี๋ยวมันมีบ้านเพราะว่าดวงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านมันจะใกล้วัดติดวัดเพราะมีกากบาทกลางฝ่ามืออาจจะอยู่ในสถานที่โบราณสถานโบราณวัตถุสถานที่สถูปสิ่งต่างๆเพราะดวงเราถูกโฉลกไงกากบาทกลางฝ่ามือมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองที่อยู่ได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะเธอเพราะอะไรเส้นชีวิตแตกแรงมากเลยข้างซ้ายมัน เขาเรียกว่าชีวิตมันรุนแรงอะรุนแรงกับชีวิตมากเลยคำว่าเกิดมาคุณพ่อคุณแม่ก็กระเด็นแล้วแต่เราต้องอยู่ทางตระกูลทางคุณตาคุณยายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคนเลี้ยงแทนคุณพ่อคุณแม่เส้นชีวิตเธอมันเป็นหลักเลยแตกแรงมากๆนะแต่ก็ อุตสาหะนะครับเธอไม่ได้บอกอายุอาจารย์อาจารย์ก็จะประเมินเพราะอาจารย์เขียนว่าอายุเท่าไหร่เธอก็ไม่ได้ตอบมาอาจารย์ก็จะประเมินเอาเพราะว่าดวงของเธอเส้นชีวิตมันก็บอกแต่ก็ทำบาปไม่ขึ้นกรรมทันตาเห็นทำได้อย่างเดียวคือความดี
เขามาบอกตอนหลังนะครับ เขาบอกตอนหลัง
แต่ถูกโฉลกเรื่องที่ดินนะเพราะเธอมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์กากบาทเนี่ยเขาเรียกบุญเก่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชีวิตช่วงแรกๆเด็กๆก็แรงรุนแรงแต่พอเป็นผู้ใหญ่จะดีขึ้นนะครับสิ้นปีก็ยกย้ายนะครับจะมีบ้านเป็นของตัวเองเดี๋ยวก็มีนะครับต้องระวังอะไร ต้องแบบไม่คิดมากอ่ะต้องปล่อยวางเกิดมาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลคนนู้นคนนี้เขาจิตก็ต้องสงบไปเรียนอะไรก็เป็นครูเขาทำงานตั้งแต่เด็กสักกระเบือยันเรือรบในชีวิตเธอนะจำไว้นะ
ตอนเขามาบอกตอนหลังนะครับเขาส่งข้อความมาตอนหลังว่า อายุนะครับ50นะครับ ขอโทษอายุ45ย่าง44ย่าง45ผมก็เลยประเมินเพราะอีก5ปีเพราะเขาต้องสร้างต่อสู้เพราะลายมือเขารุนแรงนะแล้วพอเขาได้ฟังเขาก็เลยบอกว่าเศร้ามากเศร้าค่ะแม่นมากค่ะหนูไม่เคยดูลายมือ ค่ะดูลายมือกับอาจารย์ครั้งแรกเลยค่ะหนูไม่มีพ่อแม่ตั้งแต่เกิดพ่อแม่แยกทางกันอยู่กับยายตั้งแต่เกิด มีพี่ ก็พึ่งพาไม่ได้หนูเคยเกิดอุบัติเหตุ3ครั้งเกือบตายค่ะตอนนี้ยายเสียแล้วเหมือนตัวคนเดียวค่ะ เวลาไม่สบายใจไม่เคยบอกใครแต่ยังโชคดีค่ะมีลูกมีแฟนคอยช่วยเหลือกับหนูเป็นคนสู้ชีวิต และอดทนมากจริงๆค่ะเนี่ยก็คือไพ่ผมเปิดไพ่ผมจะดูไพ่ด้วยไพ่มันก็ขึ้นมาเขามีคิงดาบคิงถ้วยแล้วก็ชาริออตเนี่ยดวงเนี้ยเขามีกากบาทกลางฝ่ามืออาจารย์รู้เลยข้างซ้ายนะกากบาทกลางฝ่ามือมันเป็นเส้นที่ดีแต่ตอนเนี้ยชีวิตมันก็คือต่อสู้ก่อนฝ่าฟันนี่แหละเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์เนี่ยส่งลายมือมานะครับผมจะรู้ทันทีผมจะมีพรสวรรค์อยู่อย่างหนึ่งพอเห็นแล้วอ่านได้พูดคุยเพราะว่าผมอยู่กับลายมือมาเนี่ยตั้งชีวิตเลยนะ40กว่าปีตั้งแต่เด็กเป็นเรื่องจริงครับผมผ่านลายมือขอทานคนลำบาก
เรียกว่าโชคโชนอ่ะเพราะฉะนั้นผมเห็นผมก็จะรู้จับจุดแล้วผมดูเส้นชีวิตก่อนดูเส้นอะไรต่างๆดูว่าเขามีเส้นเป็นไงเส้นดีไหมเส้นเนี้ยข้างขวาเขาเป็นเส้นพิเศษเนี่ยจริงๆอาจารย์ต้องทายว่าหนีตามกันท้องก่อนแต่งอยู่กันเลยเพราะว่าเส้นลายมือข้างขวาเขาเป็นเส้นพิเศษแต่มันเป็นเส้นที่ดีอ่ะเขามีกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ข้างซ้ายด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะมี sixth sense และที่สำคัญเขาคู่กันด้วยเขาต้องคู่เขาถึงได้เขียนมาบอกว่าเขาได้คู่ที่แบบดีแล้วก็ลูกเพราะว่าลายมือของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวเขาข้างซ้ายแตกแรงเนี่ยขยายให้ฟังข้างซ้ายแตกแรงเลยเห็นไหมนะครับเราคนเราดูก่อนเลยเส้นชีวิตว่าเป็นไงเส้นชีวิตแทบมองไม่เห็นซ้อน2เส้น3เส้นอาจารย์อ่านว่าดูเขาเนี่ยเขามีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมันจึงเป็นเส้นที่อาจารย์รู้และลายมือเป็นไงกล้าทำนายไปเลยผมทายไปเลยผมทายไปอย่างที่ผมเปิดนะครับไฟเสียงเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะก็ไว้ใจอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ค่าครูนะครับอยู่ที่ แล้วแต่ศรัทธาเลยเพราะปัจจุบันเนี่ยมันก็คือคนที่มีเงินก็มีคนไม่มีเงินก็มีก็อยากดูดวงก็อยากจะรู้อาจารย์ก็ใช้พรสวรรค์ความสามารถของอาจารย์ทั้งไพ่ยิปซีนะครับแล้วก็ประสบการณ์ของลายมือสิ่งต่างๆเนี่ยทำนายเลยเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับโอนเงินมาได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชีนะครับ028 282 3931ชื่อจริงนามสกุลจริงครับชื่อนี้เท่านั้นนะครับมงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเราเช็คก่อนโอนนะครับว่าชื่อจริงชื่อนี้นามสกุลนี้ไหมมงคลรอดเที่ยงธรรมเพราะว่าธนาคารเขาจะระบุเลขที่บัญชีก็ระบุไว้แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเห็นเช็คกันอีกทีนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เพจปลอมเพจอะไรเต็มไปหมดแต่ถ้าชื่อนามสกุลตรงนี้ชัดเจนแล้วก็เลขที่บัญชีตรงนี้ชัดเจนมันคงไม่มีมิจฉาชีพคนไหนบ้าบอเอานะครับเอานะครับเลขที่บัญชี ตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครไว้ใจนะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนี่ก็คนส่งมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็ทำนายไปนะครับอ่ะจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับนะ